ครูรมดีพวนหานไทยพวนตุงโฮงจังหวัดแพร่เรียนเชิญครับ
ชมพูบรรพชนใด ไทยพวน สี หมู่ลูกหลานกราบกรานพระ สดุดี และขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน
ทิศที่สาม วาย ทิศที่สี่ วายโอ้ยสม
ไทยพวนทุกคนครับ แต่ละปีได้โหมกัน มันก็ม่วน เอาคนพวน จื่อจำเนอ อย่าเฮือศูนย์ ทั้งผู้เหยื่อทั้งผู้น้อย สร้อยคำคูณ ฮักษามูลมันเฮือเหยื่อยืนยง บรรพบุรุษสาวพวน ล้วนมีเกียรติ บ่หยามเหยียด บ่เกียดเผอเหยื่อเทียมหง ยิ่งศักดิ์ศรีน้อมนอบ พร้อมเผ่าคง บ่ลืมหลง บ่ลืมโตบ่โมเกิน เอกลักษณ์กกหักคือปะพวน ฟังแล้วม่วนมื่นหูอย่าสูเขิน ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยพวนเพื่อม่วนเพลิน สุขล้ำเกิน เอาแท้เอาว่าคุณค่ามี เอาไทยพวนอยู่กันเลยเผอก็หัก สร้อยฟูมฟักซาจำเนิด เพิดศักดิ์ศรี ฮักฮีตของธรรมเนียมประเพณี เป็นของดี พบกันปีละเทื่อเสือคนพวนครับตบมือนะครับ
ครับมือมือตบมือแดง ครับโอ้ ครับ การลั่นฆ้องนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่เราจะทำการงานใดให้สำเร็จ ลั่นฆ้องสามครั้งนะครับ พวกเรา เตรียมชัยโยพร้อมกันนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลและความยิ่งใหญ่ของชาวไทยพวนทั้ง ยี่สิบสาม จังหวัดครับ ชัยโยชัยโยชัยโย ครับ เป็นอันว่าการเปิดงานนะครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ บอกไฟดอนะครับกำลังจีขึ้น ตอนนี้ทั้งท่านประธานด้วยนะครับประธานในพิธีประธานชมรมแต่ละชมรมนะครับเชิญยังอยู่บนเวทีอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีการ อันสำคัญ ต่อไปนะครับ เราจะเชิญท่านคณะท่านทูตนะครับคำพันธ์อัลลาวัน นะครับได้ขึ้นมากล่าวความรู้สึกตอนนี้บอกไฟดอขึ้นละมองสิงมองนะครับ